จ้าวันนี้ยายบุญมาถ่ายให้ดูนะ ที่นี่คือแยกลำสาลีจ้ามาจ้ามาจ้า มาดูนะคะอันนี้เขาเรียกสี่แยกลำสาลีสาหัสค่ะ สาหัสสากันค่ะมาจ้ามาจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆวันนี้อารมณ์ดีค่ะ มาจ้ามาจ้ามาดูรถติดกันจ้าพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วเยี่ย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 ว สนุกจังเลยมาจ้ามาจ้า ว่ากล้องมันดูหน้าฉันนะเนี่ย น่ะ ถ่ายหน้าตัวเองก็เปลี่ยนไว้ กล้องไปโน้นหรือเปล่าไม่ต้องพูดพูดคนเดียว ไปใช่ไหม โอเค เดี๋ยวบุญก็จะพาเดินเรื่อยๆนะคะเดินค่ะเดินค่ะเดินนะคะ ว้าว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 ดูรถหวอดูรถหวอ ว้าวว้าวไม่มีรถหวอไม่ใช่คลิปยายบุญนะคะเดินข้างหลังค่ะ ไปจ้ะพาเดินเที่ยวนะคะ เดินชมนกชมวิวค่ะ วันนี้อยากเดินเล่นค่ะ เดินคนเดียวสบายสบาย เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร สบายสบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ มาจากที่นี้ก็เรียกสี่แยกลำสาลีสาหัสนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูเรือนะคะ พาไปท่าเรือนะคะ ตอนนี้ก็เดินอยู่สกายวอล์กลำสาลีจ้ามาจ้ามาจ้า คิดถึงฉันไหมทำไมถึงไม่มาหา ทุกเวลาผ่านเลยไป นะคะนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะอันนี้สกายวอล์กลำสาลี มันก็เป็นลำสาหัสค่ะมาจ้ามาจ้า มีอะไรน่าดูเยอะแยะจ้ะ อะไร มาจ้ามาจ้าอันนี้ก็เดอะมอลล์นะคะ ตึกนี้สูงนี้ใครเป็นผู้สร้าง ยายบุญมาสร้างไว้นะคะ <laughs> ยายบุญมาสร้างไว้ยายบุญมาสร้างไว้ ดูนะคะดูค่ะดูค่ะ อันนี้คอนโด มาจับมาจองกันได้นะคะเพื่อนๆ พาดูเรือนะคะดูเรือค่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่ง นี้ก็เป็นฝั่งหลังอำเภอ เขตบางกะปินะคะ อันนี้ก็เขตบางกะปิค่ะ อำเภอบางกะปิกะปินะคะ อันนี้ตึกสูงๆนะคะดูนะคะ ชัดไม่ชัดก็ต้องดูนะคะ พามาเดินเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นสุเหร่า อาจจะสั่นสะเทือนนะคะ อันนี้คือ เขตบางกะปิค่ะ บ้านเราก็เรียกอำเภอบางกะปินะคะ ด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้นที่มองเห็นไกลๆโน่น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  เห็นไหมคะเพื่อนๆ หันไปนี้ก็ตลาดบางกะปิค่ะ อาหา กำลังพาเดินสกายวอล์กอยู่นะคะ ไอ้บุญพาเดินนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ ไอ้บุญพาดูรถไฟบุญพาดูรถไฟ รถไฟมาแล้วไฟมาแล้ว เห็นรถไฟฟ้าไหมคะ อาหา ถ่ายไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ยายบุญพาดูรถไฟนะคะ ดูทั้งรถดูทั้งเรือค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูเรือนะคะ แม้ถ่ายตั้งนาน ตึกนี้ก็นี้ไปเป็นผู้สร้าง อยากเห็นยายบุญใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดู ยายบุญล้าละ แง่ ที่นี่คือท่ามอ ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิจ้า ตามท้องเรื่องสวยตามท้องเรื่องนะคะ สวยไหมคะเดี๋ยวพาดูเรือนะคะ เห็นยายบุญไหมคะ ดูยายบุญนะคะเดี๋ยวกล้องยายบุญก็จะมา กล้องยายบุญหมุนได้ค่ะ <laughs> มาจ้ามาจ้า กล้องยายบุญเดินถอยหลังได้นะคะ ตั้งกล้องไว้ นี่ สวยนะคะ อันนี้เป็นงานเฉลิมฉลองสะพานเสร็จนะคะสกายวอล์กเสร็จ ดูนะคะสวยงาม สวยงามนะคะ สวยงาม ถ่ายได้ค่ะไม่เป็นไร ถ่ายได้ เพื่อนจะถามที่ไหน คิดถึงยายบุญไหม ก็แค่ จ้าไปไหม กล้องยายบุญมันก็จะหมุนตามยายบุญค่ะ ยายบุญมีรีโมทในใจกดไปที่กล้องนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยายบุญจะพาไปดูเรือนะคะ เรือยายบุญสวยไหมต้นไม้ต้นนี้ไหม เดี๋ยวยายบุญจะถ่ายเรือให้ดูนะคะเรือมาก่อนนะคะ โหมันย้อนแสงค่ะครับ เราอาจจะไม่เห็นเรือนะคะ ทนหน่อยนะคะ ดูเรือลำหนึ่งแล้วเราก็จะไปนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบสบายสบาย เบื่อบ้านก็ออกนอกบ้านจ้ะ ข้างนอกเย็นสบาย เปลี่ยนบรรยากาศนะคะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาดูบรรยากาศสวยๆมาดูท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิด้านหลังนะคะ ตอนนี้บุญยืนที่สกายวอล์คค่ะ มาจ้ามาจ้าเดี๋ยวได้กี่นาทีละ เหลืออีก11 นาทีก็จะลงแล้วนะคะ มาจ้ามาจ้าดูเรือไม่มา ลงเรือน้อยลอยวน มาแล้วเรือมาแล้วจ้ะ มีทั้งบัวตูมบัวบาน จะพาผู้บ่าวมาลองลงเรือค่ะ <laughs> หาผู้บ่าวยังไม่เจอค่ะ ใครเนาะจะไปนอนรอที่เรือ มาแล้วโน่นโน่นโน่นเรือมาแล้วค่ะ เรือมาแล้วนะคะ อยู่ไกลๆนะ คอยมองนะคะ มาจ้ามาจ้า เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงเหมือนน้ำทะเล อ้าวทำไมเรือไม่มา เรือไม่มาเราก็ดูอย่างอื่นอ้ามาแล้วเรือมาแล้วจ้ะดูนะจ๊ะ ดูเรือดูเรือ วันนี้พาดูเรือดูรถไฟนะคะ ดูจ้ะดูจ้ะ ยายบุญอารมณ์ดีค่ะ เพราะตรงนี้เย็นมาก เย็นสบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ฉันเป็นคนไม่สนอะไร จะตายจะตาย อารมณ์ดีก็มีความสุข จะไปสุขได้อย่างไร กุหลาบน้อยลอยกลางใจ คิดถึงทีไรก็อารมณ์ดี <laughs> ฮ่า อิ้วอิ้ว วันนี้ขอไม่มีสาระสักวันนะคะ เป็นคนที่ไร้สาระ เรือมาแล้วนะคะ ดูจ้ะดูจ้ะ EP นี้พามาดูเรือนะคะ สบายสบายหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่สนุกแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเราหิวข้าวแล้ว ไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวจะไปเที่ยว เกษตร อันนี้อยู่ที่เกษตรเลยนะเรือมาแล้วจ้ะเรือมาแล้วนะจ๊ะเรือมาแล้วดูจ้ะดูจ้ะ ดูเรือมานะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูสองข้างนะคะ เห็นเรือไหมคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะเรือก็ลอดสะพานมาค่ะยายบุญก็พามาดูนะคะยายบุญพามาดูเรือค่ะ มาจ้ามาจ้าวิ่ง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 ทันไหมนอทันไหมนอทันไหมนอทันจ้ะ สุดท้ายก็ทันนะคะ ดูเรือค่ะ อันนี้คือหลังเขตบางกะปิ อำเภอบางกะปิค่ะที่เห็นเป็นบ้านทรงไทยนะเป็นเขตที่เรือจอดนี่ท่าเรือเขตบางกะปิค่ะด้านหลังนะคะ ชมได้นะคะใครคิดถึงเขตบางกะปิก็มาชมในคลิปได้นะคะ แต่ยายบุญไม่เห็นหรอกค่ะคลิปยายบุญมันย้อนแสงอยู่ตอนนี้ยายบุญก็มั่วมั่วไปค่ะ เรื่องมั่วยกให้ยายบุญนะคะ นะจ๊ะดูจ้าดูจ้าเดี๋ยวบุญพากลับบ้านแล้วเด้อ บุญไม่เล่นแล้วบุญไม่หนกแล้ว โอเคนะคะกลับบ้านกลับบ้านละ ดูดอกไม้สวยๆ กลับบ้านเรารักรออยู่ ไม่มีรักรออยู่เลย สบายสบาย ก่อนจากกันไป โอ้ยผู้บ่าวร้องเพลงใส่ <laughs> ผู้บ่าวร้องเพลงใส่ยายบุญได้ยินไหมยายบุญไปแล้วยายบุญกลัว ยายบุญกลัวค่ะผู้บ่าวเดินตามยายบุญจริงนะเนี่ย กลัวจ้าหนูกลัวแล้วจ้า อย่าเดินตามฉัน ฉันมาคนเดียวฉันไม่กลัวด้วย ฉันเตะเอาจริงนะ ได้แล้วผู้บ่าวตาม เรื่องจริง <laughs> เอ้ยผู้บ่าวร้องเพลงใส่ด้วย มาจ้ามาจ้าดูรถไฟดีกว่า ผู้บ่าวหัวเราะใหญ่เลยค่ะฮ่า ไอบุญไม่อยู่แล้วผู้บ่าวตามค่ะ จริงๆ เอา เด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  เดี๋ยวค่อยเตะเจ้าจริงๆเด้อ ค่อยบริกู ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เตะเอาจริงนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดินต่อค่ะ ให้คนผีบ้ามันเดินมาก่อน อ๋อได้16 นาทีแล้วค่ะได้เวลาจะลงแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงฉัน อย่าหวั่นเลยเธอ ยายบุญไม่กลัวหรอกยายบุญเตะทีเดียวกระเด็น มันทำไปยืนรอยายบุญข้างหน้าเนาะ บุญกลับบ้านแล้วไม่หนกแล้ว ไม่ร้องเพลงใส่เลยนะ <laughs> โอ้ย อีบ้าเอ้ย ไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้ว ไม่สนุกละ ถ้าอยู่จะได้เตะคนไม่ใช่อะไรหรอกบุญไม่กลัวหรอก เตะทีเดียวตัวเล็กๆแค่นี้กระเด็น เดี๋ยวยายบุญจะพามาดูสกายวอล์กตรงหน้าตลาดบางกะปินะคะ ยายบุญไม่สนใจไอ้พวกที่มัน เขาเรียกพวกเห็บ ชอบแซวไร้สาระ ดูจ้าดูจ้าสวยๆงามๆ ดูบรรยากาศนะคะ ค่ะยายบุญร้อนค่ะ ดูนะคะอันนี้เป็นหน้าตลาดบางกะปินะคะ สวยงามมากค่ะ สวยไหมคะสวยค่ะสวยค่ะ สวยนะคะ อันนี้คือหน้าตลาดบางกะปินะคะ อันนี้เป็นสกายวอล์ก หน้าตลาดบางกะปิค่ะ มีสาวๆเดินเยอะแยะค่ะ คุณต้อมค่ะยายบุญไม่กล้ามาอีกแล้วค่ะ ผู้บ่าวเดินตามยายบุญค่ะ <laughs> ฟ้องคุณต้อมนะคุณต้อมเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้ทำไมไม่ดูแลยายบุญ ให้คนมาเดินตามยายบุญทำไม มันเห็นยายบุญมาคนเดียวค่ะ สบายสบายเดี๋ยวจะให้ดูตลาดบางกะปินะคะ ว่ายายบุญมาที่ตลาดบางกะปินะคะ นี่ อันนี้เห็นไหมตลาดบางกะปิ ยายบุญยืนอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้คือตลาดบางกะปินะคะ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่เขาเปิดงานสะพานไปนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เป็นสกายวอล์กหน้าตลาดบางกะปิค่ะ สวยงามอลังการมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ นั่งแบบสบายสบายจ้ะ ถูกใจก็คบกันไป ฉันเป็นคนไม่สนอะไร แต่ละหนุ่มหายแล้วหนุ่มหายไปแล้ว ยายบุญจะลงไลฟ์แล้วยายบุญไม่สนุกละ อันนี้ไว้นั่งพักผ่อนนะคะ นั่งพักผ่อนได้ค่ะ เดี๋ยวยายบุญจะขึ้นไปเต้นบนเวทีนะคะ EP หน้าจะเต้นนะคะ สาวสาว สวยขยี้ใจ สาวนางหางไม้ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวบุญจะลงไลฟ์ตรงไหนดีคะ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ลงแล้วนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเอา5 นาที เดี๋ยวลงที่5 นาที โอเค ครับ ดังว่าน นั่งพักเหนื่อยนะคะสบายสบายค่ะมาจ้ามาจ้า ยายบุญมา พามาเที่ยวสกายวอล์กหน้าตลาดบางกะปินะคะ เชิญชมนะคะชมได้ค่ะ เดี๋ยวยายบุญไปหันกล้องก่อนนะคะ กดรีโมทกล้องก่อนค่ะ โอเคนะคะ คุณจะเต้นให้ดูนะคะ <laughs> คุณมาออกกำลังกายค่ะว้าวว้า วยายบุญจะบินแล้วค่ะ บินหลาบินหลาค่ะ โอเคไหมคะ ไป ดำไหมคะ สว่างไหมคะกล้องขา ได้ ที่บุญก็จะเต้นได้ จากยิ้มสงสารไม่ได้เจ้ากัน แต่แล้ว ฮ่าฮ่า เที่ยวเที่ยว ไม่มีใครว่าได้เท่ากับคุณนะคะ อีก3 นาที เดี๋ยวยายบุญจะมาเต้นตอนเย็นนะคะ มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวบุญนั่งพักก่อนคุณจะอยากพักค่ะ จะนั่งเป็นนางแบบนะคะ สวยสวย สวยแล้ว สวยไหมคะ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 ผู้ชาย ดอก ตกไหม เดี๋ยวบุญมาผ่อนคลาย คนดูในคลิปนี้วันนี้ก็จะผ่อนคลาย ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ไปแชร์ไปค่ะ ก่อน ก่อน ไม่มีใครกอดขอกอดต้นไม้ฮ่าฮ่า คุณไม่มีใครกอดขอกอดต้นไม้แล้วนะคะ อิจฉาต้นไม้กันนะสิ จุกจุกฮ่าฮ่าดูบุญกอดต้นไม้ต้นไม้น่ารักที่สุดค่ะ ยายบุญว่าไปแล้วฮ่าฮ่า เห็นไหมคะ <coughs> มีคนเยอะแยะค่ะ แต่แอมกายแพ้ฝุ่นก็มีนะคะ โอเคนะคะยายบุญจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ซิง จะลงตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวยายบุญจะ กลางคืนไฟมันจะสวยค่ะ ตอนนี้มันมืดนะคะ บุญลงละ ด้านไหนวะสวย มืดทุกด้านเลย